ทรมานมากเลย อันที่เป็นอยู่เนี่ย
ใช่
สาเหตุของโรคมันเกิดมาจากโครงสร้างที่มันผิดรูปนะ ดังนั้นประวัติที่ผ่านมาเนี่ย <coughs> มันเป็นการไปคลายมันทั้งนั้นเลย กินยาก็เป็นกินยาพวกคลายกล้ามเนื้อ ไปครอบแก้วฝังเข็ม แล้วก็ไปนวดแบบกดจุดมาถูกไหมคะ ตอนนี้ถ้ายังทำแบบเดิมอยู่จะไม่ช่วยอะไรแล้วนะ จะสังเกตว่าตอนแรกๆที่มันปวดมากเนี่ย อันนั้นเป็นแค่อักเสบค่ะ ถ้ามันอักเสบมันจะปวดมากๆ แต่ตอนนี้การอักเสบมันน้อยลงแล้ว มันจึงปวดน้อยลง แต่ปัญหายังคงอยู่ เพราะปัญหาคือการที่กระดูกวางตัวผิดรูป เป็นคนที่กระดูกส่วนบนเนี่ยมันแอ่นเยอะเกินไป เห็นคนหลังแอ่นไหมแอ่นเยอะมากเลย แต่ว่าไอ้ข้อล่างอ่ะ ข้อเขาเรียกว่า L5 กับ S1 เนี่ยมันวางตัวแบบตรงเป๊ะเลย ดังนั้นสาเหตุของโรคที่เป็นเนี่ยเกิดจากกระดูกสันหลังที่ผิดรูปแล้วก็มันเสื่อม หมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วก็เสื่อมมากด้วย ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ฟิล์มเอ็กซเรย์จะปกติ เนาะ ฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยถ้าคุณหมอแจ้งว่าไม่เจอหมอนรองกระดูกปิ้นก็ใช่อยู่แล้ว ฟิล์มเอ็กซเรย์ไม่ได้เห็นหมอนรองกระดูกเนาะ แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าไป MRI จะเจอหมอนรองกระดูกไหมว่าเป็นหมอนรองกระดูกปิ้นเจอ แต่ว่ามันไม่ได้แสดงอาการที่รุนแรง ตอนนี้อาการที่รุนแรงเกิดจากหมอนรองกระดูกเสื่อมจากกระดูกสันหลังที่มันผิดรูปใช่ไหม
เสื่อมแล้วจะฟื้นฟูขึ้นมาได้
เป็นคนอย่างนี้คนปกติเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
เนี่ยตูดเป็นอย่างเงี้ยตรงนี้มันอัดมากเลย
อ่าอ่าอ่า ใช่
แล้วมันจะนอนได้ไงก็ในเมื่อเป็นแบบนี้
อืม
คนปกติอยู่แบบนี้ไงมันเลยนอนลงไปได้
อ่านั่นแหละ
เนาะแต่ว่า ถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยไปนอนมันก็กด จะไปนอนตะแคงยังไงก็ไม่สบายอยู่ดีเพราะจะมันร้าวลงมาเนาะตื่นนอนตอนเช้าก็นอนอย่างนี้อยู่ทั้งคืนตื่นเช้ามาก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้มันก็จะลุกลำบากเดินลำบากปกติเลย ปกติที่จะต้องปวดแบบนี้ถ้ามีโครงสร้างแบบนี้ ดังนั้น การกดจุดอะไรที่ขาจะไม่ช่วยอะไรแล้วเพราะตอนนี้ผลการตรวจบ่งชี้ว่ากล้ามเนื้อที่ขา ย้วยหมดเลย ย้วยแปลว่าไม่กระชับไม่มีอะไรตึงอยู่เลยที่ขา เนาะไอ้ที่เป็นปวดจึกจึกจุกจุกทั้งหลายที่ปวดร้าวไปทั้งขาทั้งหมดไปนวดที่ขาไม่มีประโยชน์แล้วนะคะเพราะที่จริงกล้ามเนื้อที่ขาเส้นประสาทที่ขาเขาปกติดีแต่ปัญหามันมาจากตรงเอวกับอุ้งเชิงกรานที่มันผิดรูปมันเลยเกิดการกดกันของหมอนรองกระดูกมันทรุดตัวลงเหมือนตรงเนี้ยง่ายๆปัญหาทุกอย่างเกิดมาจากตรงนี้กับตรงเนี้ยที่มันวางตัวแบบเนี้ยตรงนี้มันก็เลยกดกันมันจะไม่กดได้ไงก็อีนี่มันแอนขึ้นมามันก็ต้องโดนกดอันนั้นพอโดนกดปุ๊บมันก็จะปวดร้าวลงไปนั้นวิธีแก้ที่สำคัญคือต้องพยายามปรับออกกำลังกายปรับตรงนี้ซึ่งการปรับเนี่ย เดี๋ยวจะให้น้องนักกายภาพเขาขยับข้อต่ออุ้งเชิงกรานให้มันคลายตัวเพราะปัญหาตอนนี้ปัญหาอยู่ที่กระดูก หมอนรองกระดูกมันเสื่อมไปแล้ว มันหายไปแล้ว พอมันกระดูกหมอนรองกระดูกมันเสื่อมมันทำให้กระดูกมันทรุด พอกระดูกทรุดเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็เลยตึงรั้ง ข้อต่อมันจะตึงรั้ง วิธีการแก้ตอนนี้คือต้องไปคลายตัวกระดูกให้มันยืดหยุ่นขึ้น ไปคลายตรงข้อต่อกระดูกให้มันยืดหยุ่นขึ้นเนาะแล้วก็ยังมีการอักเสบอยู่เมื่อกี้แม้ตอนนอนคว่ำตอนเทสอะปวดมากเลย ดังนั้นเดี๋ยวจะเจาะคลื่นเข้าไปด้วย กระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซม จะไม่มีการนวดที่ขาใด ๆ เพราะที่ขาไม่มีอะไรตึงเลย มีแต่ต้องไปออกกำลังกายให้มันกระชับ แล้วก็ดังนั้นจะแนะนำว่าไม่ต้องไปนวดอะไรที่ขาอีกแล้ว ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวจะแก้ปัญหาที่เอวไปให้ แล้วก็ออกกำลังกายในท่าที่สอนเพื่อจะปรับแนวโครงสร้างที่จากแอ่นให้มันแอ่นน้อยลง แต่จะเรียนตามตรงว่าจะหายสนิทแล้วไม่เป็นอีกเลยเป็นไปได้ยาก เพราะโครงสร้างอันนี้ผิดรูปมาตั้งนานแล้ว มันบ่งชี้ว่าลักษณะโครงสร้างแบบนี้เป็นมาตั้งแต่กำเนิด หมายถึงว่าเป็นคนแบบนี้ลักษณะการวางตัวของกระดูกเป็นแบบนี้เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว เพียงแต่ว่าในเด็กที่ไม่แสดงอาการก็ยังไม่เสื่อมไง ในเด็กถึงแม้จะผิดรูป ร่างกายเขาไม่ได้ใช้อะไรเยอะและยังไม่เสื่อมมันจึงไม่มีอาการใด ๆ ดังนั้นเดี๋ยวพยายามแก้ไปให้แบบดีที่สุดละกัน แล้วก็พยายามออกกำลังกายท่าที่สอน สุดท้ายแล้วมันจะดีขึ้นได้มากกว่านี้ก็อย่างน้อย 50% แต่มีข้อแม้ว่าต้องออกกำลังกายเพื่อทำให้มันกระชับเข้ามาเนาะไม่ต้องไปกดคลายอะไรเยอะแล้ว มันมีปัญหากระดูกข้างใน กล้ามเนื้อข้างนอกไม่ได้เป็นอะไรแล้ว กล้ามเนื้อที่ก้นเมื่อกี้ตอนตรวจที่เจ็บที่เทสท่านี้ พับขาแล้วดึงขึ้น ถามว่าทำไมมันเจ็บ อ๋อ มันเจ็บมาจากหลัง แล้วมันร้าวลงมาที่ก้น กล้ามเนื้อที่ก้นเขาไม่ได้เป็นอะไร ดังนั้นจะไม่มีการกดอะไรลงไปที่ก้นนะคะ ปัญหาอยู่ที่เอวกับอุ้งเชิงกราน ไม่ใช่กล้ามเนื้อที่ก้น กล้ามเนื้อที่ก้นปกติ
ค่ะ
นะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้แก้ไขไปให้ แล้วก็ออกกำลังกายเฉพาะท่าที่สอน ห้ามเด็ดขาดคือพับขาเป็นเลข4แล้วดึงขาขึ้น
อ๋อ
ช่วงนี้อย่าเพิ่งทำ อนาคตทำได้ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งทำ กอดเข่าชิดอกแบบนี้ได้ไหม ทำได้เป็นครั้งคราว ตอนที่โอไม่ไหวละปวดจังเลย หาท่าผ่อนคลาย เขาเรียกว่านอนหงายกอดเข่าชิดอกแบบนี้ ช่วยในการผ่อนคลาย ไม่สามารถทำให้หายได้นะ ดังนั้นก็ทำได้ ก็กอดค้างไว้สัก10นาที 15นาที ขวาบ้าง ซ้ายบ้าง หรือจะทำแนะนำว่าทำทีละข้างจะปลอดภัยกว่า เพราะถ้าทำแรงเดี๋ยวหมอนรองกระดูกมันปิ้นออกมาเพิ่ม ทำเบาๆ ทำแค่พอรู้สึกสบายก็พอ เพราะว่าต้องเน้นท่าที่ทำให้มากกว่าเนาะเดี๋ยวท่าที่จะให้ทำที่บ้านเนี่ย เดี๋ยวจะสอนไปให้ มีแค่2ท่า ทำแค่2ท่านี้ แล้วก็ไม่ต้องไปบิดตัวนะ นอนแล้วบิดตัวอย่างนี้ ห้ามทำ กระดูกมันเครียดอยู่ มันผิดรูปอยู่ แล้วไปบิดมันเพิ่ม มันอักเสบเพิ่ม
อืมไม่น่าล่ะพอตอนทำอ่ะมันเจ็บ
ตอนทำแล้วมันเจ็บ
ทั้งวันเลย
ใช่ ก็อย่าไปทำมัน
ไม่ทราบไงก็คิดว่าจะผ่อน
<chuckles>